สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์การอัปเกรดและการ repeg ค่ะรวมถึงการประกาศของ Binance ที่สนับสนุนการอัปเกรดนั่นเองเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามชุมชนช่วงนี้ก็มีข้อเสนอใหม่นะคะเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับการ repeg นะคะเป็นการทดสอบระบบและมีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะเดียนเห็นมีการแบ่งปันทวิตของชุมชนค่อนข้างเยอะมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามกันค่ะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะก่อนตัดสินใจอย่าลืมนะคะช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนอย่าลืมความรู้บริหารเงินและข่าวสารค่ะเรามาเริ่มแลกตลาดกันก่อนเลยค่ะนะคะตอนนี้ราคาล่าสุดของ Luna Classic อยู่ที่หกสิบสี่ค่ะวันนี้มีการดันราคาขึ้นไปนะคะลดศูนย์ไปหนึ่งตัวไปที่ศูนย์ สามตัวหนึ่งศูนย์หลังหลังจากนั้นก็นะคะเทลงมาค่ะทุบลงมาอยู่ที่เก้าสามแปดวันนี้ค่ะมีการประกาศตัวมีการประชุมของเฟกนะคะนะมีการประชุมของเฟกและนะคะเฟกก็มีการประกาศนั่นเองให้งด นะงดการปรับอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะคะเพื่อนก็ถามว่าส่งผลอะไรต่อตลาดไหมไม่ส่งผลอะไรเลยนะคะตลาดดันทุบลงมาอีกนะคะ ทำให้นะคะดาวโจนส์ค่ะทุบลงมาหุ้น เอส แอนด์ พี และนะคะกลุ่มของอ่ากลุ่มเทคโนโลยีบวกเล็กน้อยมากค่ะวันนี้นะคะเพราะนักวิเคราะห์ก็มีการคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองว่าเฟดจะชะลอการปรับอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนแต่วันนี้เหตุผลที่ทำให้ทั้งตลาดคริปโตและหุ้นทุบลงมาเพราะเฟดไปส่งสัญญาณนะคะไปส่งสัญญาณว่าในเดือนถัดๆไปค่ะในไตรมาสที่เหลือ อาจจะมีการกลับมาปรับดอกเบี้ยเหมือนเดิมอีกครั้งหากเงินเฟ้อยังคงมีอยู่นะคะนะคือการแถลงของเฟดไปส่งสัญญาณนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวกันค่ะนะคะสภาพตลาดวันนี้จึงยังคงแดงเดือดนะคะดูจากนะคะเหรียญแต่ละเหรียญก็จะเห็นนะคะบิตคอยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะวันนี้บิตคอยก็ทุบลงมาเช่นเดียวกันค่ะเราไปดูราคาบิตคอยสักเล็กน้อยนะคะวันนี้บิตคอยทุบลงไป สองหมื่นห้าพัน กว่านะคะทะลุนะดีดีอ่า สองหมื่นห้าพัน กว่านะคะนะเรามาดูบิตคอยสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปดูข่าว Luna Classic นะคะวันนี้บิตคอยเองเนี่ยพอมีการประชุมเฟกเสร็จนะพุ่งและนะพุ่งลงค่ะคือตอนตอนนี้บิตคอยวิ่งตามดาวโจนส์อยู่นะคะดาวโจนส์ทุบลงมาบิตคอยก็ทุบตามค่ะนี่ก็คือราคาล่าสุดของนะคะ ของบิตคอยนั่นเองวันนี้ราคาต่ำสุดนะคะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ยี่สิบจุดห้าสี่ นะคะ และก็มีราคาดีดขึ้นไปเล็กน้อยค่ะนะคะ ดีดขึ้นจาก สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะคะ ก็วันนี้ทำให้บิตคอยน์นะคะ หล่นต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะ ฉะนั้นต้องดูนะคะ ทรงของบิตคอยน์เนี่ยยังเป็นทรงของนะคะ เทรนขาลงอยู่นะคะ ฉะนั้นนะวันพรุ่งนี้ยังมีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวแต่ไม่แรงแล้วนะคะ ไม่แรงเท่ากับวันนี้ค่ะนะคะ ก็ต้องดูว่าบิตคอยน์จะยังคงดาวลงต่อหรือไม่ เพราะมันยังมีปัจจัยเกี่ยวกับกระดานเทรดที่กลต.สหรัฐฟ้องคดีอยู่นะคะ ก็ยังเป็นกระบวนการในศาลกันอยู่นั่นเองนะ แม้ตอนนี้ศาลจะยกคำร้องของกลต.บางส่วนในเรื่องของการยึดทรัพย์ไปนั่นเองนะ อ่า ดิฉันก็เชื่อว่านะคะ บิตคอยน์ดาวลงเดี๋ยวก็ดีดตัวขึ้นไปค่ะ ณ ตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาแล้วนะคะ ดีดขึ้นมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วนะคะ ก็ต้องดูต่อไปนะ อาทิตย์หน้าวันเสาร์อาทิตย์จะมีการเล่นเกมเขย่าคนหรือไม่นะคะ มันก็เป็นเก้าอี้ดนตรีอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็น กลไกของตลาดหรือกลยุทธ์ของตลาดนะคะ นะ เรามาดูต่อค่ะ ในส่วนของนะคะ สถานการณ์นี่ก็คือการแบ่งปันนะคะ เรื่องของการตัดสินใจของเฟดนั่นเองนะคะ ก็มีการแบ่งปันใน Twitter ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเฟดนะคะ ที่มีการประกาศงด ดอกเบี้ยนโยบายตามคาดนะคะ ก็คือเฟดประกาศงดดอกเบี้ยไว้ก่อนนะคะ ตามนโยบายเพื่อนะคะ ประคับประคองกลุ่มแบงค์ค่ะ ถ้ายังคงมีอัตราดอกเบี้ยแบงค์ไม่ แบงค์อยู่ไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะรับภาระหนี้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ ตัว สหรัฐอเมริกาก็เช่นเดียวกันค่ะ หากยังคงปรับอัตราดอกเบี้ยก็ต้องรับภาระหนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ก็คือนะการ งดเว้นไว้ก่อน แต่การงดเว้นครั้งนี้ค่ะ การประชุมเนี่ยมันยังมีนะผู้ที่ร่วมประชุมค่ะ กึ่งหนึ่งค่ะ หรือประมาณเก้าคนค่ะ มีความเห็นนะคะ ว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกสองครั้งในช่วงปีที่เหลืออยู่ค่ะ นั่นก็คือไตรมาสหน้านั่นเองนะคะ ไตรมาสที่สามและสี่นะคะ ซึ่งจะต้องรอดูสถานการณ์เงินเฟ้อ อีกรอบหนึ่ง นี่ก็คือสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้ค่ะ ที่ทำให้บิตคอยน์คริปโตทุบลง บิตโต เอ่อ ตลาดคริปโตนะคะ ทุบลงมานั่นเองตอนนี้อารมณ์นักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ดิ่งลงมาเลยนะคะ เราไปดูข่าวของ Luna Classic ค่ะ วันนี้ก็มีการแจ้งประกาศการอัปเกรดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดย นะหัวหน้าผู้จัดการโครงการนั่นเองนะคะ เขาก็แบ่งปันว่านะ อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณชุมชนค่ะนะคะ ช่วงที่เขาอัปเกรดค่ะ เขาก็ไปตรวจสอบ แอล สอง ค่ะ ก็ปรากฏว่า แอล สอง กลุ่ม แอล สอง นะคะ ก็ คือ แอล สอง คือกลุ่มเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม DApp ต่างๆ นั่นเองก็ยังอัปเกรดยังไม่เสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาก็ยังมีประเด็นปัญหาบางแอปก็ไม่นะยังไม่สามารถอัปเกรดได้ในช่วงนี้เพราะมีประเด็นและ L อ่า แอล หนึ่ง ค่ะ ทีมงานของ แอล หนึ่ง ก็กำลังเข้าไปช่วยเหลือแก้ปัญหาให้พวกเขาอยู่นะคะ วันนี้ แอล หนึ่ง จึงโพสต์นะคะ โพสต์เนื้อหา ประเด็นนะคะ ของ แพลตฟอร์มต่างๆ DApp ต่างๆ นั่นเองที่มีปัญหานะคะ เขาก็เขียนเป็นข้อๆไว้ประมาณ เก้า ข้อนะคะ ว่าเขากำลังช่วยเหลืออยู่นะคะ อ่า นี่ก็คือปัญหาที่เจออยู่ก็คือ แอล สอง แพลตฟอร์ม DApp นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะนะคะ แอล หนึ่ง ค่ะ ทีมงานของ แอล หนึ่ง ก็ยังพูดถึง ขั้นตอนกระบวนการของแอปที่เขาเข้าไปตรวจสอบเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ว่าตอนนี้ก็ประสานงาน Google นั่นเอง และก็กำลังอัปเกรดเป็น Parity ของแอปเนี่ยจะได้รับผลกระทบและจะต้องอดทนรอ Google อัปเกรดส่วนขยายของ Chrome ก่อนนะคะ ณ ตอนนี้นะคะแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะของ DApp แอล สอง นะคะ ก็รอรอ อ่า Google Chrome นั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขามีการแบ่งปันหลังจากเขานะคะ ได้ไปช่วยนะแพลตฟอร์มหรือไป support ช่วยเหลือแพลตฟอร์ม DApp แล้วนะคะ อ่าเขาก็ แจ้งในทวิตนั่นเองว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่ก่อนหน้านี้ใช้อยู่เวอร์ชันนะคะ DApp ก่อนหน้านี้ใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งจะต้องอัปเกรดมาเป็นเวอร์ชันสอง นั่นเอง และ ก็จะเข้าสู่บล็อกเชนของ Luna แบบเป็นทางการนะคะ เขาก็เลยบอกว่านี่คือก้าวต่อไปของ Luna นะคะ DApp ต่างๆก็จะเข้าสู่บล็อกเชนและมีชุมชนที่เจริญรุ่งเรือง ฐานะผู้ใช้ขนาดใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าโครงการคริปโตในวันข้างหน้านะคะ ถัดไปก็จะมาเข้าร่วม บล็อกเชนของ Luna มากขึ้นนะคะ เราไปดูข่าวต่อค่ะ ข่าวนี้ก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากมีการอัปเกรดเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งหนึ่ง อัปเกรด Parity นะคะ ใช้งานเทียบเท่ากับนะคะ Luna เวอร์ชันสองนะคะ ก็ทำให้ Luna ดีดขึ้นไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าดีดขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะนะคะ อ่า node all node ต่างๆ ก็มีการทวิตนะในเรื่องของนะหลังจากมีการอัปเกรดแล้วนะคะ ก็ทำให้มียอดนะคะ การเดิมพันเพิ่มขึ้นนะคะ ยอดเดิมเดิมพันตอนนี้นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่มีการแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เกี่ยวกับการเดิมพันค่ะ ตอนนี้ก็มียอด หนึ่งล้านล้านนะคะ หนึ่งล้านล้าน อ่า ลูน่านั่นเองที่มีการนำไปเดิมพันอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคา อ่ายอดณปัจจุบันนะคะ นี่ก็คือการอัปเกรด อัปเดตค่ะ ขออภัย อัปเดตล่าสุดที่มีผู้คนนำเหรียญไป staking มากขึ้นนะคะ แล้วก็มียอดในการ burn การเผาค่ะ ประมาณ ห้าร้อย กว่าล้าน Luna Classic นะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะข่าวเกี่ยวกับนะคะชุมชนนะเกี่ยวกับ เรื่องนะข้อเสนอค่ะนะเราไปดูนะคะนี่ก็คือข้อเสนอของทีมนะนี่ก็คือของทีมนี้ค่ะนะในชื่อว่า List Line Writer นะคะก็คือ Dev ที่ ทำเสนอนะคะทำข้อเสนอเกี่ยวกับ Repeg นั่นเองเขาได้เปิดข้อเสนอใหม่นะคะเป็นข้อเสนอสำหรับนะเพื่อจำลอง การ Repeg ขึ้นนั่นเองนะคะโดยก็มีค่าใช้จ่ายและในข้อเสนอของเขาเนี่ยนะคะเขาก็ เป็นข้อเสนอตั้งทีมงานค่ะนะตีตั้งทีมงานสำหรับนะคะทดสอบระบบของการ Repeg นั่นเองนะคะโดยคิดค่าใช้จ่ายนะคะในการทำงานของพวกเขานะคะนี่ก็คือข้อเสนอที่ มีการแบ่งปันในชุมชนของ Luna Classic นะคะที่ทีมนี้กำลังจัดตั้งทีมงานเพื่อทดสอบระบบแผนการ Repeg นั่นเองนะคะโดยมีค่าใช้จ่ายนะคะต่อหัวนั่นเองนะคะเขาก็ แยกค่าใช้จ่ายนะคะนำเสนอค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามาใน ในนี้เพื่อให้ชุมชนพิจารณานั่นเองซึ่งดิฉันก็ไปอ่านคอมเมนต์นะคะปรากฏว่าก็มีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะ โดยนะมีส่วนหนึ่งก็นะไม่เอาเลยนะคะก็มีการแบ่งปันว่าไม่ยอมรับข้อเสนอนี้เพราะเขาไม่รับข้อเสนอนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เปิด เปิดครั้งแรกอยู่แล้วนะคะและก็มีบางส่วนก็รับบางส่วนไม่รับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอจับตาดูต่อไปว่า อ่าเมื่อเขาเปิดโหวตนะ ข้อเสนอมันจะผ่านหรือไม่นะคะเพราะเขาจะตั้งทีมงานอยู่ที่ประมาณห้า คนนะคะประมาณห้าทีมนั่นเองประมาณห้าทีมห้าคนที่ช่วยทำงานนะคะโดยจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนต่อพนักงานที่ทำงานนั่นเองข้อเสนอนี้จะมีอายุเพียงสี่สัปดาห์พูดง่ายๆก็ทำงานประมาณหนึ่งเดือนนะคะหลังจากนั้นก็จะต่ออายุไปอีกหนึ่งครั้งและก็เปิดข้อเสนอใหม่นะคะสรุปออกมาตามที่ท่านนี้สรุปให้นะคะท่านนี้ก็สรุปให้นั่นเองว่าการเปิดตัวเครื่องมือเพื่อทดสอบระบบนะของ เอ เอ็น วี ที่เสถียร อัลโกนะเกี่ยวกับ USTC นะคะพูดง่ายๆก็คือทดสอบระบบของ Repeg นั่นเองนะคะ ต้องรอจับตาดูค่ะว่าเมื่อเขาเปิดโหวตนะคะเป็นทางการแล้วมันจะผ่านหรือไม่ เพราะตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดโหวตเป็นทางการนะคะ เขาเขียนเป็นบทความเพื่อให้ชุมชนรู้ก่อนล่วงหน้า ว่าพวกเขาจะทดสอบระบบและจะทำงานเกี่ยวกับ Repeg โดยขอคิดค่าใช้จ่ายไม่ได้ทำให้ฟรีนะคะ ไม่ได้ทำให้ฟรี แต่มีค่าใช้จ่ายหัวตกหัวละ ห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเราก็ถ้า ห้าพัน ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทถึง สามแสน นะคะ ประมาณนะคะ ประมาณ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสน กว่าบาทประมาณนี้นะคะ อ่า นี่ก็เป็นประเด็น ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นในชุมชนอยู่นะคะ ถกเถียงกันเรื่องการทำงานกับค่าใช้จ่าย เพราะชุมชนส่วนหนึ่งไม่อยากจ่ายค่ะ นะ อยาก อยากให้ทำฟรีนะ อีกส่วนหนึ่งก็เห็นด้วย ไม่มีใครทำฟรีให้ในโลกนะคะ ช่วงที่เขานำเสนอแผน เขาก็นำเสนอฟรีอยู่แล้วแผน แต่เวลาลงมือทำมันไม่มีคำว่าฟรีอยู่แล้วค่ะ เพราะมันต้องใช้ความคิด ต้องใช้แรงงานนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์นะ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นเขาก็คิดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะ อ่า เราก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ ส่วนนะคะ ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับข้อเสนอ Parity ที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนอยู่ Utility ก็คือ USTC นะ ท่านนี้เนี่ย เท่าที่ดิฉันติดตามมาแต่ต้นเขาเห็นด้วยอยู่แล้วนะคะ เขามองว่านะคะ ช่วงนี้กำลังเกิดดราม่าเล็กน้อยในชุมชนนะคะ เมื่อเมื่อไหร่มีประเด็นเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับนะคะ จะต้องจ่ายเงินมักจะเกิดดราม่าเสมอค่ะ ดิฉันก็สังเกตนะ อะไรที่เกี่ยวกับเงินจะต้องจ่าย มักจะมีคนนะ สร้างสตอรี่สร้างดราม่าเกิดขึ้นเสมอค่ะ ก็จะทวิตออกมานั่นเองไม่เห็นด้วยนะคะ ทำงานทีมนี้ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ก็จะมีแบบนี้ประจำอยู่แล้วนะคะ ส่วนทีมนี้ท่านนี้ก็เป็นออโนดเช่นเดียวกัน เขาก็แบ่งปันนะคะว่านะคะลูน่าจำเป็นต้องลดอุปทาน และจำเป็นที่จะต้อง มี USTC นะคะ ต้องตรึงราคา USTC นั่นเองต้อง repeg นะคะ ถ้าไม่มีการ repeg นะคะ ลูน่าก็ไม่สามารถที่จะลดอุปทานได้นั่นเอง ท่านนี้ก็มองว่าจะเห็นด้วย นะกับการ repeg ของทีมนี้แม้จะมีค่าใช้จ่ายเขาก็น่าจะเห็นด้วยนะคะ นี่คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะดิฉันอ่านเฉพาะคอมเมนต์เฉพาะ Twitter ของเขามันเป็นในเชิงบวกนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโหวตนะคะ เหมือนกับเปิดเขียนเป็น เป็นบทความก่อนและดูแนวคิดความคิดเห็นของชุมชนก่อนว่าทิศทางเป็นแบบไหนนะคะ เราไปดูต่อค่ะเกี่ยวกับการอัปเกรดนะบล็อกเชนของ Luna Classic นะคะ Binance ก็มีการประกาศในวันที่ สิบสี่ วันนี้นะเมื่อวานนี้นะคะในช่วงเวลาของเอเชียนั่นเองนะคะก็ประกาศสนับสนุนการอัปเกรดเครือข่าย Terra Classic นะคะ ที่มีการอัปเกรดเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะนี่ก็คือ Binance ก็มีการปิดระบบนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเพื่ออัปเกรดบล็อกเชนของ Luna Classic เป็นบล็อกที่ สิบสาม นะคะ หนึ่งสามสองหนึ่งห้าและ แปดร้อย นั่นเองนะคะตั้งแต่เมื่อวานและตอนนี้ก็อัปเกรดเรียบร้อยเสร็จไปแล้วนะคะดิฉันมาทำข่าวเนี่ยคือช่วงที่เขาประกาศช่วงที่เขานะอัปเกรดดิฉันก็ไม่ได้ทำข่าวนะคะเพราะเป็นช่วงกลางกลางคืนของอเมริกานั่นเองนะคะดิฉันจะทำข่าวทีไรก็จะเป็นการทำข่าวย้อนทุกทีนะคะเพื่อนอ่ะ อ่ะก็ถือว่าเป็นการเก็บนะเก็บ เก็บข่าวตกหล่นให้กับเพื่อนๆก็แล้วกันดิฉันเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ข่าวพวกนี้มาหมดแล้วนะคะเกี่ยวกับ Binance ประกาศนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้เป็นข่าวนะคะอ่าเป็นข่าวนี้ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเกี่ยวกับการอัปเกรดเช่นเดียวกันว่าฉันฉันแสดงความยินดีด้วยลูน่าตอนนี้มีความเท่าเทียมกันแบบเป็นทางการแล้วนะคะนี่ก็หมายความว่าบล็อกเชนลูน่าเนี่ยฟื้นตัวประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะมีเก็บงาน เล็กๆน้อยๆนะดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะยังคงมีงานเก็บอยู่เพราะคิวที่สามนะคะช่วงที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็จะมีในส่วนเก็บงานทดสอบระบบมีส่วนอื่นอยู่ด้วยนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้ท่านนี้ก็เช่นเดียวกันก็บอกว่านะคะ แอล หนึ่ง เป็นทีมงานที่ทำงานนะคะน่าทึ่งมากนะคะ โดยไม่มีปัญหาในรายงานนี้เป็นครั้งแรกที่อัปเกรด Terra Classic เพื่อเปิดใช้งานอย่างราบรื่นพูดง่ายเขาอัปเกรดงานไม่เกิดปัญหาและทำงานแบบนะคะแม้จะมีดราม่าหรือมีเรื่องการเมืองแต่ทีมนี้ค่ะก็ยังคงทำงานด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นให้มันสำเร็จนี่คือผลงานจริงๆค่ะนะคะถ้าทำงานดีอย่างนี้ดิฉันก็เชื่อว่าในไตรมาสอื่นๆนะชุมชนก็มักจะเลือกพวกเขามาทำงานต่อนั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะทำงานให้กับ Luna Classic อย่างต่อเนื่องนะคะถ้ามีศักยภาพและทำงานได้ดีนะคะอ่าเราไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะข่าวนี้เป็นข่าวการวิเคราะห์ราคาของ Luna Classic ค่ะ Terra Classic ราคายังคงเพิ่มขึ้นแม้จะมีข่าวนะคะกลต.สหรัฐที่ฟ้องกลุ่มกระดานเทรดต่างๆนะคะแต่นะ อ่าตอนนี้ ดี ดี อ่า ดี ดีลาส ดีลานิสระดมทุนได้ หนึ่งจุดสาม ล้าน เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันคือข่าวอะไรนะ เป็นเวลาไม่กี่สัปดาห์วุ่นวายสำหรับผู้ถือครอง Terra Classic Luna นะคะ โดยราคาเหรียญแกว่งไปมาอย่างดุเดือดใน ทั้งสองทิศทางขณะที่ตลาดกระทิงและตลาดหมีต่อสู้เพื่อชิงอำนาจ ปัจจุบันตลาดกระทิงถือไพ่เหนือเหนือกว่าโดยลูน่าพุ่งแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะนะคะ อย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่ลูน่าที่ได้รับแรงผลักดันนะคะ อ๋อ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนั่นเองนะคะ เขาทำข่าวสองเหรียญค่ะ การขึ้นของราคาและการพัฒนาที่จะเกิดขึ้น ช่วยส่งเสริมนะ เอาลุกสำหรับ Luna Classic นะ จากข้อมูลคอย นะ คอยคุคอย คอยเกสโค ตอนนี้ลูน่ากำลังซื้อขายระดับอยู่ที่ ศูนย์ สี่ ตัว เก้าเก้าสาม ถ้าสะกดภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ โทเค็นกำลังดิ้นรนอยู่ที่ระดับ ศูนย์ สี่ ตัว แปดสี่ศูนย์ ซึ่งแสดงถึงแนวรับที่แข็งแกร่ง ราคาไม่สามารถปิดต่ำกว่าภูมิภูมิภาคนี้ได้ โดยปฏิเสธการ ปฏิปฏิเสธเป็น ห้า ครั้งนะ พูดง่ายพยายามที่จะดีด พยายามที่จะดันลงนะคะ แต่ก็มีแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่นะคะ โชคดีสำหรับตลาดกระทิงของลูน่า การปฏิเสธครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนาดูเหมือนจะเป็นตัวเร่งให้เกิดกระแสขาขึ้นในปัจจุบันราคาลดลงต่ำกว่าแนวรับสำคัญช่วงสั้นๆ ก็คือไปแตะที่ ศูนย์ สี่ ตัว เจ็ด หกร้อย กว่า และก็พุ่งขึ้นมานะคะ นั่นก็หมายความว่ามีแนวรับเข้าไปรับนั่นเองนะคะ นักลงทุนลูน่าจำนวนมากคาดการณ์ว่าการลดราคาอย่างรวดเร็วและการดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนี้อาจเป็นการคว้า สภาพคล่องซึ่งมีการหยุดการขาดทุนจำนวนมากซึ่ง ช่วยลดแรงกดดันในการขายและตั้งเวทีสำหรับการฟื้นตัวในเชิงบวก การเติมเชื้อไฟให้มากขึ้นคือความจริงที่ว่าทีมพัฒนาหลักของ Terra Classic ก็คือ แอล หนึ่ง นั่นเองเพื่ออนุมัติข้อเสนอ เรื่องการ repeg การตรึงราคา USTC นะคะ เราต้องจับตาดูค่ะ เพราะแผนการตรึงราตึงราคานะคะ จะมีการทดสอบระบบในไตรมาสที่สองนี้อยู่ด้วยนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ สี่ อาทิตย์นะคะ เพื่อทดสอบระบบตึงกลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์จะทำได้หรือไม่ ดิฉันเชื่อว่าข้อเสนอนี้เมื่อเปิดทดสอบระบบนะ ดิฉันก็มองว่าชุมชนส่วนหนึ่งจะนะจะโหวตให้นั่นเองนะคะ เพราะต้องการให้ USTC ไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ เพราะคนที่โหวตให้เขามีเหรียญ USTC จำนวนมากค่ะ ฉะนั้นเขาต้องโหวตให้กันอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ ฉะนั้นตอนนี้งบประมาณส่วนหนึ่งของ Terra Classic ในเดือนต่อไปจะทุ่มไปที่การสร้างสภาพแวดล้อมทดสอบระบบโดยเป้าหมายคือการตรึงราคา USTC ใหม่ก่อนสิ้นปีนี้ การประกาศครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้สร้างความฮือฮาให้กับลูน่าอีกครั้ง โดยหลายคนเชื่อว่าข้อเสนอที่พึงได้รับการอนุมัติ มีโอกาสสูงที่จะช่วยให้ USTC กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมนะคะ เมื่อรวมการอัปเกรด Parity เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งศูนย์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นแนวโน้มลูน่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นเป็นพิเศษพิเศษ ซึ่งคาดว่ามีโอกาสได้รับกำไรในไม่กี่เดือนข้างหน้า สรุปก็คือข่าวนี้ก็มองว่า Terra Classic ค่ะ มีโอกาสที่จะดีดตัวและทำกำไรได้ในอนาคตในปีนี้นั่นเอง เมื่อมีการอัพ เมื่อมีการทดสอบระบบมีการดำเนินการตามแผนฟื้นฟู USTC ในอนาคตนะคะ นี่ก็คือบทวิเคราะห์นี้นะคะ ที่ดิฉันนำมาสรุปให้นะคะอ่านี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเพื่อนที่แบ่งปันวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนะถ้าสะกดภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะอ่าคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ